สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงนะจ๊ะ วันนี้ยายยุงจะมาทำเมนูไก่ผัดขิงกินจ้ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยจ้ะ วัตถุดิบก็ไปดูตอนทำเลยจ้ะว่ามีอะไรบ้าง ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปจ้ะ ใส่กระเทียมที่เราสับไว้ลงไปจ้ะ ผัดกระเทียมแล้วให้หอมเลยจ้ะ เมนูครัวยายยุงก็จะเป็นเมนูง่ายๆนี่แหละจ้ะ เพราะว่ายายยุงอยู่ห้องเช่า มันทำง่ายแล้วก็สะดวกดีจ้ะ อุปกรณ์ครัวก็จะมีกระทะไฟฟ้าใบเดียวนี่แหละจ้ะ ต้มผัดแกงทอด ใช้ได้หมดจ้ะ กระเทียมเราหอมแล้วยายยุงก็จะใส่ไก่ที่เตรียมไว้ลงไปจ้ะ ผัดเนื้อไก่เราให้สลดก่อนนะจ๊ะ เนื้อไก่เริ่มสลดแล้วยายยุงก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ขิงจ้ะ แล้วก็เห็ดหูหนูจ้ะ แล้วก็พริกหยวกซอยกับพริกแดงจ้ะ ยายยุงก็จะเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวยายยุงก็จะปรุงเลยจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็จะมีน้ำปลาจ้ะ ซอสปรุงรสจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ น้ำตาลจ้ะ แล้วก็ผงปรุงรสจ้ะ เดี๋ยวรอให้ผักเรานิ่มอีกสักหน่อยนึงจ้ะ เดี๋ยวยุงจะมาชิมรสชาติดูจ้ะ รสชาติยายยุงได้ตามที่ต้องการแล้วจ้ะ ผักทุกอย่างแล้วก็สุกดีแล้วจ้ะ ยายยุงก็จะใส่ต้นหอมไปเลยจ้ะ ปิดท้ายจ้ะ ได้ที่แล้วยายยุงก็จะปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อย ไก่ผัดพริกขิงง่ายๆสไตล์ยายยุง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า